โอ้ยพี่พี่บีใจเย็น
อะไรเขาไม่ได้เล่นอะไรไม่เล่นเกม
นี่
เรื่อยๆไม่ต้องรีบมองกล้องพี่โชคนาชื่น
เฮ้ยถ่ายไปไม่ต้องยิ้ม ยิ้มไปด้วยนะ bye bye bye
จ้า
ได้รูปรวมแล้ว
จ้าจ้า
ก็แกยิ้มเหมือนเหมือนเหมือนจะอยู่กับไบร์ทอะ
มีความสุขของฉัน
มา
เอลี่ลงมา
bye bye
เอลี่เดี๋ยวให้ลงมา bye bye
bye bye
เปิดกระจกไปเปิดกระจกได้ไหมเยอะเปิดกระจกนะไป
เปิดประตูเลยเปิดประตู
เฮ้ยฉันต้องติดกล้องเยอะแน่เลยอะ เจ็ดหมอบี
บอกไปเปิดประตูเลย
bye bye
bye bye
bye bye
ใครจะเอา